สวัสดีครับวันนี้ก็ใช้เป็น EP กทมนะครับพบกับผมเช่นเคยนะสักเหล็กนะครับยังอยู่แถวกทมอยู่นะครับผมวันนี้ก็มีพระเครื่องมาแบ่งปันหลายองค์นะครับ นะฮะไม่ว่า นะครับจะเป็นหลวงพ่ออินหลวงพ่อแววหลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงนะครับมีหมดเนาะ นะฮะเดี๋ยวก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกดคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจผิดถูกอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ อันนี้ก็มีมาคร่าวๆประมาณนี้นะครับผมนี่ฮะ นี่ นะครับ มานะครับมาเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับวันนี้ก็ นี่ฮะโอ้โหใหญ่ขนาดใหญ่มากนะครับเป็นเนื้อสำริดนะครับเป็นสำริดโบราณนะครับเป็นเขาเรียกว่าพระ รัตนะ ตัดเดี่ยวนะครับพระรัตนะตัดเดี่ยวก็คือพระรัตนะเนี่ยในบริเวณตรงนี้ฮะจะเป็น ตรงฐานพระรัตนะองค์ใหญ่นะครับเนี่ยฮะ ตรงฐานที่เวลาเขาขุดขึ้นมาเขาเจอเขาอะไรเงี้ยมันบินมันแตกมันหักเขาก็จะเอามาแยกตัดเดี่ยวนะครับ ก็เป็นพระพิมพ์เทพนมนะครับเป็นโหพระเนื้อสำริดเก่ามากเลยนะครับใครเอาไปก็นะฮะเอาไปศึกษาเนื้อพระแท้นะครับไม่ว่าจะเป็นพระโบราณ สำริดยุคอยุธยารัตนะนะครับหรือว่า พระสายใต้นะครับนะฮะที่เป็นสำริดดูได้หมดนะครับดูเนื้อนะครับ นี่ฮะนี่ ดูเนื้อนะครับนี่เห็นไหมฮะ มันมากนะครับเป็นเอาไปส่องกันศึกษาเนื้อพระกันนะครับว่าเนื้อพระ ยุคนี้เป็นยังไงอะไรยังไงนะครับดูเห็นไหมฮะ นี่เห็นไหมฮะ นี่ อันนี้ดูง่ายมากนะครับผมนี่ดูง่ายมากนะครับนี่ ฮะ นี่ไว้ศึกษากันนะครับไว้ศึกษาไว้ไม่เสียหลายนะครับพระไม่แพงด้วยนะครับผมประกันแท้ให้นะครับ ก็ชิ้นที่2เป็นหลวงพ่ออ้วนวัดดงขุยนะครับเป็นเหรียญใบโพนะฮะ นะครับนี่ ที่ระลึกสร้างนะครับศาลาการประเรียนนะครับ วัดสว่างเนตรหรือวัดดงขุยนะครับทันท่านนะครับผม เอาไม่แพงนะครับพระหลักร้อยเนาะ แล้วก็นี่นะครับ เนี่ยฮะอันนี้ เมื่อก่อนผมก็ไม่ค่อยรู้จักนะครับ ก็ได้รู้จักกันตรงที่หลวงพ่อโทน เอ้ยไม่ใช่หลวงพ่อโทนพี่โทนบางแคนะครับพี่โทนบางแคท่านไลฟ์สดนะครับแล้วก็ตั้งราคารับซื้อนะครับเมื่อก่อนเนี่ยนะครับที่เป็นช้างแบบนี้ฮะ นี่เป็นช้างหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะครับเป็นพระพิมพ์ปั้นยุคต้นๆนะครับ นะฮะสร้างตั้งแต่245กว่า7กว่ามาเนี่ยนะครับ นี่พระเก่ามากนะครับปั่นเนี่ยฮะอายุ100 ปีนะครับ พระพิฆเนศหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะครับ ซึ่งท่านเป็นอาจารย์ หลวงพ่อมุ้ยนะครับวัดดอนไร่นะครับ นะฮะ ท่านเก่งพระหล่อมากนะครับไม่ว่าจะเป็นสำริด นะครับสำริดเหลืองสำริดดำนะครับสำริดเงินท่านเก่งมากนะครับ นางกวักเนี่ยได้รับความ นิยมมากๆนะครับนางกวักของท่านแพงมากๆนะครับที่เป็นสำริดเงินเนาะ เนี่ยฮะยุคเดียวกันนะครับยุคเดียวกันกับนางกวักราคาย่อนออกกันเยอะนะครับ เนี่ยฮะโอ้คลาสสิกมากนะครับ หล่อปั้นนะครับทีละองค์นะครับ นี่ หล่อทีละองค์นะครับ นะฮะ หล่อทีละองค์นะครับ มา ก็อันนี้เป็นช้างก็แม่เป้งนะครับเขาเรียกว่าช้างลูกเป้งนะครับ ลูกเป้งที่เอาไว้ชั่งน้ำหนักนะครับเก่าสมัยเก่าใช้กันนะครับเป็นเนื้อสำริดนะครับเป็นสำริดนะเป็นสำริดเลย เนี่ยเป็นสำริดโบราณนะครับก็คือเป็นของเก่านะครับของเก่าแก่ที่นักสะสมชอบความเก่าชอบเนื้อเอาไว้ศึกษา นะครับเนื้อพระกันนะครับนะฮะไม่แพง เนาะผมประกันให้หมดทุกชิ้นนะครับใครชอบสำริดก็จัดไปนะครับอันนี้ก็เป็นพระ อันนี้ไม่ใช่เป้งนะเป็นช้างเหมือนกันแต่งวงหักนะครับเป็นช้างอันนี้เป็นช้างสมัยเชียงแสนนะครับเก่าอันนี้เก่ากว่า นะครับถ้า งวงไม่หักเนี่ยแพงมากนะครับเนี่ยฮะช้างแบบเนี้ย นะฮะหลายพันนะครับถ้างวงไม่หักนะฮะ นี่รอยเขาใช้แล้วน่าจะตกอะฮะงวงหัก นะฮะก็เอาไว้ศึกษาดูเนื้อกันนะครับ นะฮะเนื้อเดียวกับพระบูชาเชียงแสนนะครับพระบูชาเชียงแสนเนี่ย แพงมากๆนะครับหลักหมื่นถึงหลายๆหมื่นเนาะ นี่ฮะองค์นี้ก็นะฮะเป็นพระอุปชานะครับ นี่วัดเกาะลอยนะครับปี2472นะครับ นี่พระที่นะฮะ เอาไว้ดูเนื้อนะครับเอาไว้ดูความเก่าใครชอบเหรียญเก่าจัดไปนะครับเอาไว้ดูว่า เป็นยังไงปั๊มยังไงนะครับเนื้อพระยังไงนะครับดูการแกะบล็อกนะครับนี่ เห็นไหมฮะ นี่พรรษาที่30นะครับนี่ พรรษาที่30เลึกท่านอุปชานะครับวัดเกาะลอย2472โอ้โห เหรียญเก่ามากนะครับนี่จะ100 ปีแล้ว ผมเอาไม่แพงนะครับผมเอาไม่แพงเอาไปศึกษากัน มาอันนี้ก็ เป็นหลวงพ่อโตอันนี้บอกราคาไว้เลยนะครับ 2,000 กว่าบาทถูกมากๆนะครับแล้วก็ประกันแท้ให้ด้วยนะครับหลวงพ่อโตบางกระทิงนะฮะดูครับเห็นหูไหมครับนี่ยังมีหูอยู่เลยนะครับนี่หูชัดเจนนะครับ ถือว่าสภาพสวยสมบูรณ์มากๆนะครับนี่รอยปาดเห็นไหมครับใต้คางเนี่ยรอยปั๊มนะฮะ องค์นี้เนี่ยถือว่ายังสภาพสวยมากนะครับคางลึกๆแบบนี้แท้ดูง่ายนะครับนี่ คางโคตรลึกเลยนะครับนี่ แขนตันเลยนะครับนี่ ทำไมเขาถึงตัดชิดนะครับเพราะว่าหลวงพ่อโตเนี่ยลักษณะจะเป็นกลมๆแบบนี้ใช่ไหมครับ อาจจะบิ่นจะกุนะครับข้างอาจจะบิ่นนิดหน่อยหรือยังไงนะฮะเขาก็เลยตัดให้มันเข้ารูปนะครับ นะฮะ โอ้ยรอยย่นชัดเจนนะครับเนี่ยดูง่ายนะครับหลวงพ่อโตองค์นี้ดูง่ายนะครับไม่ต้องอะไรมากเลยเนี่ยดูง่าย เนี่ยฮะ เนี่ยฮะ นี่ดูง่ายมากนะครับมีเก็บเงินปลายทางนะครับมีเก็บเงินปลายทาง นะครับผม เฮ้ยผมซื้อมา 2,000 กว่าเนี่ย จำไม่ได้ เพิ่งซื้อมา ยินดีแบ่งปันแล้วกันครับใครทักมา เดี๋ยวบวกบางๆให้นะครับ เดี๋ยวต้องดูราคาอีกทีอันนี้ก็ น่าจะมีคนรู้จักแหละเพราะว่า EP ก่อนก็มีคนปิดไปนะครับอันนี้เป็นหลวงพ่ออิน นะครับพระปิดตาหลวงพ่ออินและสมเด็จรุ่นแรกหลวงพ่ออินนะครับนี่สมเด็จหลวงพ่ออินและพระปิดตา นะครับนี่ดูสมเด็จดูเห็นไหมครับนี่เห็นไหมฮะ นี่ดูสมเด็จนี่ดูง่ายมากๆนะครับอันนี้เป็นพิมพ์เล็กหลวงพ่ออินวัดสระสี่มุมนะครับนี่มา นี่เห็นไหมฮะนี่เห็นไหมฮะ ดูง่ายมากนะครับองค์นี้นี่ หลวงพ่ออินอันนี้ปี15นะครับ พระเขมรท่านเป็นพระเขมรนี่ปิดตารุ่นแรกของท่านแพงนะครับแพงนะ แบบนี้หลักหมื่นนะครับหลักหมื่นนี่ฮะ นี่ ได้หลุดบ่อยนะครับพระแบบนี้เพราะว่าไม่มีคนรู้จักแต่องค์นี้เจ้าของเขารู้นะ <laughs> เขาเขียนไว้เลยอินเห็นไหมฮะ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่หายากด้วยนะครับผมการันตีรับประกันพระแท้ให้นะครับผม ลูกอมของใครเอ่ยนี่ ลูกอมหลวงพ่อสงวนวัดพายพันมือนะครับนี่ ลูกเล็กเนี่ยเห็นจี๊ดๆอย่างเงี้ยสร้างก่อนลูกใหญ่นะครับ นี่ฮะหลวงพ่อสงวนเนี่ยผมได้มาไม่เคย เหลือนะครับดูเม็ดนี้เห็นไหมครับนี่เห็นไหมฮะ อันนี้ดูง่ายมากๆนะครับลูกอมหลวงพ่อสงวนนะฮะเม็ดนี้ดูง่ายมากๆครับนี่มวลสารชัดเจนนะฮะ นี่ตอนได้มาใหม่ๆเมื่อก่อนผมได้มาหลายลูกนะครับเขาเอาไปขายกันในกลุ่ม ผมแบ่งปันเอาไปขายท่วมกันเยอะแยะไปนะครับในกลุ่มที่มีหมุนเวียนอยู่ตอนนี้ของผมซะส่วนใหญ่เลยนะครับเพราะว่าผมได้มีโอกาสไปรู้จักกับ ผู้ที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาที่เขาเป็นอาจารย์อยู่เขาแบ่งมาให้ผม นะฮะ เขาเหมามาผมก็เหมาต่ออีกทีหนึ่งไปนะฮะ นี่มวลสารชัดเจนนะครับ นี่ หลวงพ่อสงวน มา นี่นะครับนี่ประกันแท้ให้นะครับผม วัดไผ่พันมือนะครับ แล้วก็ลูกเล็กก็เหมือนกันนะครับ ดูฮะดูมวลสารลูกเล็กเนี่ยจะสร้างก่อนดูฮะมวลสารยุคต้นๆเลยนะครับ นี่ฮะมวลสารยุคต้นเลยฮะ นี่เห็นไหมฮะแก่มวลสารสุดๆเลยคู่เนี้ย นี่ฮะ ที่มาดีการันตีให้เลยครับไม่ต้องห่วงนะครับผม อันนี้ก็เป็นตลับพุกนะครับหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนนะครับเนื้อดินวัดห้วยเขนเนาะ ก็ได้มาใหม่เรื่อยๆนะครับนี่องค์นี้เป็นพิมพ์นาคปกนะครับเนี่ยองค์นี้สภาพสวยสมบูรณ์เนาะ นี่นะฮะ คาบกุคาบลาชัดเจนนะครับนี่ลากุชัดเจนมากนะครับ นี่พร้อมตลับพุกให้1ใบนะครับ สร้างในปี2456นะครับทันหลวงพ่อ เงินวัดบางคลานหลวงพ่อเงินวัดบางคลานท่านสร้างไว้นะครับผม มาองค์นี้เป็นรูปหล่อโบราณรุ่นแรกนะครับหลวงพ่อแวววัดคลองคูนะครับนี่ฮะ นี่หลวงพ่อแวววัดคลองคูเห็นไหมฮะดูหน้าตาท่านนะครับ นี่องค์นี้สวยๆเลยนะครับนี่ ผิวจี๊ดๆเลยเห็นไหมฮะนี่เห็นไหมฮะ สวยมากนะครับองค์นี้สวยมาก นี่เห็นไหมฮะ นี่เห็นไหม หล่อโบราณหลวงพ่อแวววัดคลองคูเนี่ยเดิมทีเนี่ยท่านเป็นมหาดเล็กก่อนจะบวชนะฮะ ท่านเป็นมหาดเล็กของกรมหลวงชุมพรนะครับนี่เป็นทหารกรมหลวงชุมพรนะครับ และท่าน ก็เป็นศิษย์ก้นกุฏิของหลวงปู่สุขวัดปอกคลองมะขามเฒ่า ได้หมดนะครับทุกวิชาของหลวงปู่สุขท่านถ่ายทอดให้หลวงพ่อแวววัดคลองคู นะครับไม่ว่าจะเป็นวิชากระสุนคด นะฮะวิชากระสุนคดเนี่ย ท่านไม่ได้ สอนให้กรมหลวงชุมพรนะครับเพราะว่าท่านเห็นหลวงปู่สุขเนี่ย ท่านตระหนักนะครับ ถึงว่าวันข้างหน้าเนี่ยเพราะว่ากรมหลวงชุมพรท่านเป็นทหาร นะครับกลัวเอาไปใช้ในทางที่ไม่ดีนะครับเพราะว่ายิงนัดนึงเนี่ยกระสุนจะคดไปถูก ผู้ที่แอบกำบังกายอยู่หลังต้นไม้หรือว่าอะไรก็ตามจะโดนหมดนะครับในประวัติ แต่หลวงพ่อแววเนี่ยท่านก็ให้คำสัตย์ไว้ว่าจะใช้ในทิศทางที่ดีนะครับ ท่านก็ได้มานะครับแล้วก็หลวงพ่อแววเนี่ยท่านเป็นหนึ่ง ในอาจารย์ของขุนพันธลักษณ์ราชเดชขุนพันเนี่ยท่านตามมาถึงพิจิตรเลยนะครับซึ่งมาขอเรียนวิชากับหลวงพ่อแวววัดคลองคูนะครับ หลวงพ่อแววเนี่ยเป็นพระที่เหนียวมากนะครับ นี่เหนียวสุดๆนะครับไม่ต้องอะไรเลยเหนียวอย่างเดียวนะครับ ผมเนี่ย ต้องไปกราบท่านเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ไปแก้บนกับท่านหลายๆรอบขออะไรไม่เคยพลาดนะครับปีที่แล้วเนี่ยผมเพิ่งสึกจากวัดท่าน นะครับผมบวชแก้บนให้ท่านนะครับคือหลวงพ่อแวววัดคลองคูนี่แหละเนี่ยฮะ ถึงขั้นบวชแก้บนเลยนะฮะท่านคิดเอา ว่าท่านเก่งขนาดไหนเนาะ นี่อันนี้เป็น พิมพ์สามเหลี่ยมรุ่นแรกนะครับหลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงนะครับ นี่น่ารักมากนะครับองค์นี้สวยน่ารักมากนะครับนี่เห็นไหมฮะ พระมีหน้ามีตานะครับเดี๋ยวกินน้ำนิดนึง สวยๆหลายหมื่นนะครับ ตรงนี้ก็สวยนะเพียงแต่นะฮะ พระไม่ได้ใช้หรอกแต่เก็บไม่ดีเท่าไหร่นะครับ เนี่ย หน้าตายังมีให้เห็นอยู่นะครับนี่ฮะ ดูตามซอกยังมีดินอยู่เลยเห็นไหมครับนี่ดูง่ายสุดๆนะครับองค์นี้หลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงพิมพ์มือปุกมือกำนะครับนี่ พระหล่อจากการทำเบ้าประกบนะครับนี่ เบ้าประกบแล้วก็แต่งคีบออกนะครับคีบรอยหล่อออก นะครับนี่โดยตะไบชัดเจนนะครับ นี่เห็นไหมฮะ นี่พระดูง่ายนะครับองค์นี้พระดูง่าย เพื่อลูกหลานพิจิตรอยากเอาท่านไปใช้นะครับ นี่เห็นไหมครับ 10,000 กว่าบาทครับไม่แพง10,000 กว่าบาท นะฮะสวยๆเป็นแสนนะครับผมสวยๆหลักแสนนะครับ อันนี้ผมก็มองว่าพระยังสวยนะครับไม่ขี้เหร่นะ ฮะสวยๆหลักแสนนะ ชุดต่อไปนี่ครับก็เป็นชุดนี้เลยนะครับเนื้อแร่ พระ25 ศตวรรษเนื้อแร่เนี่ย นะฮะท่านต้องการองค์ไหนท่านวงมาเลยนะครับเนื้อเดียวกันนะครับเนื้อแร่ นะครับจะแร่เข้มแร่อ่อนยังไงท่านเลือกเอาได้เลยนะครับเนื้อแร่คัดสวยๆมาให้ไม่ใช่รอยหักนะครับ เป็นเนื้อแร่นะครับเนื้อแร่ผ่านนะครับนี่ มา นี่ สวยๆทุกองค์เลยนะครับนี่มา นี่ไหมฮะ พระ25 ศตวรรษเนี่ยเป็นพระที่น่าใช้มากๆนะครับ โอ้ในสมัยนั้นนี่พระเกจิรวมกันเลย นะฮะปลุกเสกไม่รู้กี่ร้อยท่านกี่ร้อยองค์เลยนะฮะ ร่วมกันปลุกเสกในพิธี25 ศตวรรษนะฮะ ก็วันนี้ก็มีมาแบ่งปันพี่ๆเพียงเท่านี้นะครับ มีของเก่ามาชิ้น2ชิ้นนะครับ นอกนั้นก็เป็นของใหม่เนาะ ก็พี่ๆท่านใดอยากได้ชิ้นไหนต้องการอะไรก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผม นะฮะ แล้วก็ผมยินดีตอบรับ เป็นอย่างดีนะฮะ ก็ <coughs> ต้องการปล่อยพระให้ผมแบ่งปันพระเครื่องให้ผมก็ติดต่อมาทางไลน์ได้เลย 0835936287 ไลน์และเบอร์โทรเบอร์เดียวกันนะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับ ไว้โอกาสหน้าได้ พูดคุยกันอีกนะครับ เดี๋ยวจะหาสิ่งดีๆมาแบ่งปันพี่ๆเพื่อนๆนะครับผม วันนี้ก็ขอตัวก่อนนะฮะ สวัสดีครับ